เพื่อนๆครับ วันนี้วันเสาร์นะครับเพื่อนๆที่สวนสบายๆแปลงที่ตั้งอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์ ตำบลบัวงามอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ฝนตกทั้งวันเลยครับเพื่อนๆ ฝนตกแบบนี้เนี่ย ไม่มีอะไรดีเท่ากับ ปลูกทุเรียนครับเพื่อนๆ <laughs> วันนี้ผมถือโอกาสมาปลูกทุเรียนครับที่สวนสบายๆผมปลูกเพิ่มเนี่ยจำนวน สามต้นด้วยกันครับเพื่อนๆมีพันธุ์ พวงมณีครับเพื่อนๆสองต้น อุ้ยไม่ใช่สามต้นสี่ต้นครับเพื่อนๆ <laughs> มีพันธุ์พวงมณีสองต้นครับ มูซันคิง ปลูกเพิ่มไปอีกสองต้นครับเพื่อนๆแม่เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปปลูกกันเลยครับเพื่อนๆไปเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆหลุมปลูกทุเรียนครับเพื่อนๆเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้แต่ว่า ก้นหลุมนะครับเพื่อนๆนี่คือ <laughs> หินที่อยู่ก้นหลุมนะครับเพื่อนๆโอ้โห ขุดขึ้นมา โอ้โห นี่เพื่อนๆ <laughs> กรวดเห็นเห็นครับ <laughs> นี่ดินก้นหลุมนะครับเพื่อนๆดูครับ โอ้ <laughs> นี่ ดินก้นหลุมครับเพื่อนๆอุ้ยไม่ใช่ หินครับหินก้นหลุมครับเพื่อนๆสภาพแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆจะเจอได้ง่ายมากเลยครับ ในพื้นที่ดินในเขตภาคอีสานนะครับ มันจะผสมไปด้วยกรวด และก็ดินเหนียวครับเพื่อนๆ ที่บ้านโนนสวรรค์ แปลงของสวนสบายๆก็เช่นเดียวกันครับ สภาพเป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ ผมจะต้องขุดหลุมให้ลึก และก็กว้างนะครับเพื่อนๆ แล้วก็นำดินดีนะครับ <laughs> ดินที่คิดว่าดี มากที่สุดเท่าที่เพื่อนๆจะหามาได้นะครับ รวมทั้งเศษพืช หมัก เรียบร้อยแล้วเป็นปุ๋ยอินทรีย์อย่างดี นำมาผสมคลุกเคล้า ลงไปในหลุมครับเพื่อนๆนี่ก็ขุดหลุมแล้วก็นำดิน พร้อมทั้งปุ๋ยอินทรีย์ใส่ไว้ในหลุมหมักไว้สองอาทิตย์แล้วครับเพื่อนๆ หญ้าก็ขึ้น โอ้แสดงว่าดินดีแน่ครับเพื่อนๆ หญ้านี่สวยงามเลยครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะปลูกใส่หลุมนี้แหละครับ เออแต่ว่าคงไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูขณะปลูกนะครับ เพราะว่า แม่ไม่มีขาตั้งกล้องครับ <laughs> มือจับอย่างเดียวเลยครับเพื่อนๆ วิธีการปลูกของผมเนี่ยก็ จะพูนดินเห็นไหมครับผมจะ นำดินเนี่ยมากองสูงกว่าระดับดิน ปกติ อยู่นิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆปูนไว้สูงแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ปลูกทุเรียนไปบนยอดมันนั่นแหละครับ ยอดดินที่พูนขึ้นมานะครับ จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย ตรงระดับ ปากถุงนะครับ อยู่สูงกว่าพื้นดินปกติ อยู่ประมาณ สิบกว่าเซนถึงยี่สิบเซนนะครับเพื่อนๆระบายน้ำได้ดีครับน้ำไม่ท่วมขัง เดี๋ยวปลูกก่อนครับเพื่อนๆ <laughs> ปลูกเสร็จค่อยมาดูกันครับ นี่ครับเพื่อนๆปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แหมรวดเร็วมากเลยครับ <laughs> ทุเรียนต้นนี้เป็นทุเรียนพันธุ์มูซันคิงนะครับ แม่เขาว่ามันตายยากครับเพื่อนๆ ก็เลยปลูกเพิ่มอีก สองต้นครับในสวนสบายๆ ตอนนี้ก็มูซานคิงเนี่ยมีสามต้นแล้วครับ ถ้ารอดตายทั้งหมดนะครับ ปลูกในช่วงหน้าฝนนี่แหละครับ สามต้น แล้วก็ปลูกพวงมณีอยู่สองต้นนะครับ ตอนนี้ แล้วก็มีแดงอินโดอีกหนึ่งต้น เออ <laughs> มีเพื่อนๆแนะนำมานะครับ เพื่อนๆที่ติดตามชมช่องสวนสบายๆนี่แหละครับ แนะนำมาว่า อุ้ยควรจะปลูกหลายๆพันหน่อย เออ ผมก็ทำตามเพื่อนๆนะครับ <laughs> ผมเห็นดีด้วยนะครับ ก็เลย แหมเอามาปลูกเพิ่ม หลายๆพันครับเพื่อนๆ ต้นนี้ก็ปลูกเรียบร้อยแล้ว ความสูงของ พื้นดินโคนทุเรียนนะครับ จะสูงกว่าระดับพื้นดินปกติอยู่นิดนึงนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซน นี่ครับ ต้นนี้ผมก็จะถ่ายเพื่อนๆได้รับชมกัน ในอนาคตนะครับ ว่าเออมันเจริญเติบโต ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันนะครับว่า <laughs> ดินที่นอกเหนือจากเป็นดิน ดีที่ผมนำมาใส่ในหลุมแล้วนะครับ ที่เหลือนอกจากนั้นเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆ กรวดทั้งนั้นเลยครับเออ ถ้ารากมันไปชนกรวดเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทุเรียนผมจะไปต่อหรือจะตายนะครับ เพราะว่าด้านล่างเนี่ย กรวดทั้งนั้นครับ ผมเลยต้องขุดให้หลุมที่ปลูกทุเรียนนะครับ ทั้งกว้างทั้งลึกครับเพื่อนๆ กว้างหนึ่งเมตร ยาวหนึ่งเมตรและก็ลึกหนึ่งเมตรครับเพื่อนๆ เพื่อให้ทุเรียนโต ราก มันหากิน ในพื้นที่หลุมที่ประกอบไปด้วยดินดีนะครับ พอมันโตได้ขนาดหนึ่ง เออ สักปีสองปี <laughs> ต้นโตแล้วนะครับ พอดีกับที่รากมันจะไปชน อ่าพวกกรวดพวกหินที่อยู่ข้างล่างนะครับ รากมันก็ น่าจะชอนชัยไปได้โดยตัวของมันเองนะครับเพื่อนๆ ก็คิดไว้ในแง่ดีก่อนนะครับ <laughs> แต่ก็ต้องพิสูจน์ดูนะครับ ผมจึงเคยบอกเพื่อนๆนะครับที่ ได้ชมในคลิปก่อนๆทุเรียนแปลงที่ผมปลูกอยู่ที่บ้านโนนสวรรค์เนี่ย ผมต้องลุ้นทุกปีเลยครับ ว่ามันจะตายหรือโต เพราะว่าสภาพดินมันเป็นแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคอยติดตามไปด้วยกันนะครับว่าทุเรียนของสวนสบายๆ ที่ปลูกในสภาพ ดินหินผสมดินเหนียวเนี่ย <laughs> มันจะโตหรือตายครับเพื่อนๆ ต้นนี้เป็นพวงมณีครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆดูนิดนึง ปลูกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ปลูกเพิ่ม ขึ้นมาสองต้นนะครับเพื่อนๆ พื้นที่ก็ เป็นพื้นที่เดียวกันกับที่ปลูกมูซานคิงนะครับเพื่อนๆ สวยทีเดียวครับ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปครับเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็ เป็นต้นที่ถูกด้วงหนวดยาวนะครับเพื่อนๆกัดกินเนื้อ ไม้บริเวณยอดอ่อนนะครับ กินจนเหี้ยนเตียนเลยครับเพื่อนๆ <laughs> ผมต้องตัดทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็ เลี้ยงยอด ใหม่ให้มันแตกขึ้นมาครับเพื่อนๆ โอ้ด้วงหนวดยาวเนี่ย สำคัญทีเดียวครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นทุเรียนพันธุ์แดงอินโดนะครับปลูกมาได้ น่าจะสองสัปดาห์แล้วครับเพื่อนๆ หน้าฝนเนี่ย แม่แตกสวยงามทีเดียวครับ เพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้สวนสบายๆด้วยนะครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยครับเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วจะลงมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ